ครับเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ Samsung คุณก็สามารถที่จะสร้างสติ๊กเกอร์ได้ง่ายๆเลยครับสติ๊กเกอร์ของตัวเองที่ไม่ซ้ำกับใครจะใช้ในกลุ่มจะใช้ในแบบไหนก็ได้ครับผมมาแตะกันดูแล้วทีนี้เราลองมาดูซิว่าเราจะสร้างสติ๊กเกอร์แบบไหนดีครับจริงๆแล้วเราจะสามารถสร้างเป็นสติ๊กเกอร์จากรูปสินค้ารูปสิ่งของหรือว่ารูปคนก็ได้นะครับสมมุติว่าผมจะสร้างสติ๊กเกอร์จากน้องคนนี้แล้วกันนะครับจะใช้น้องคนนี้เอาเฉพาะตัว body ของน้องเขาตรงนี้นะครับมาสร้างเป็นสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งวิธีนี้เราสามารถจะสร้างเป็นสติ๊กเกอร์ในกลุ่มพวกเราเองหรือว่าสติ๊กเกอร์เฉพาะเราเองก็ได้ครับวิธีทำโดยการกดค้างไว้ที่ตัวแบบที่เราต้องการครับผมนี่นะฮะกดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับปั๊บขึ้นมาจนกระทั่งเขาสามารถประมวลผลได้แกทำสิแกนี่แบบนี้นะครับกดเสร็จแล้วนะครับขยับตัวเขาออกมานิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับเรามาเลือกคำว่าบันทึกเป็นสติกเกอร์ตรงนี้ครับเมื่อเลือกคำว่าบันทึกเป็นสติกเกอร์เรียบร้อยครับก็จะมีตัวเลือกให้เราทั้งหมดอยู่ 4 แบบคือการสร้างกรอบการสร้างคัตเอาต์วินเทจและการ์ตูนครับผมมันต่างกันยังไงล่ะลองมาดูซิ มันต่างกันที่ว่าหากว่าสร้างเป็นกรอบนะครับตัวแบบก็จะมีกรอบแบบนี้ขึ้นมาให้เราดูครับผมเหมือนการสร้างเส้นขาวๆรอบๆมีหยึกหยักหยึกหยักตามเส้นความเป็นจริงครับแต่หากเลือกคำว่าคัตเอาต์มันก็จะเหมือนกับที่เราสร้างป้ายคัตเอาท์ทั่วๆไปที่เส้นต่างๆก็จะไม่อยู่ตามร่องที่มันควรจะเป็นครับแต่จะเป็นแบบใหญ่ๆเผื่อๆขึ้นมาและวินเทจก็จะมีสีแบบย้อนยุคแบบนี้ให้เราดูครับหากว่าเป็นในส่วนของการ์ตูนภาพจะถูกเปลี่ยนโทนสีเป็นลักษณะเหมือนการ์ตูนแบบนี้ครับผมเรามาเลือกตรงกรอบเนาะเมื่อเลือกเสร็จแล้วครับผมมาแตะที่คำว่าเสร็จสิ้นครับโชว์เข้าไปครับผมเขาจะถูกเป็นสติ๊กบันทึกเป็นสติ๊กเกอร์แล้วแล้วสติ๊กเกอร์เนี่ยใช้ที่ไหนยังไงใช้ในการตกแต่งรูปครับผมสมมุติเราจะเลือกตกแต่งรูปรูปนี้เนาะเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ฮะปากกาตรงนี้ครับโชว์เข้าไปครับผมจากนั้นก็มาเลือกคำว่าสติ๊กเกอร์นะฮะมาเลือกหาคำว่าสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับปั๊บเข้าไปฮะสติ๊กเกอร์อยู่ตรงไหนครับสติ๊กเกอร์อยู่ตรงกลางเขียนว่าสติ๊กเกอร์นี่นะครับปั๊บเข้าไปฮะแล้วสติ๊กเกอร์ที่เราทำอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ฮะอันซ้ายสุดเลยครับสัญลักษณ์แบบนี้คือสติ๊กเกอร์นี้ถูกเก็บไว้ในแกลเลอรี่ครับซึ่งเราสามารถจะแตะเลือกเอามาใช้งานได้เลยครับแล้วก็ขยายภาพของเขารวมทั้งหมุนได้ครับผมจะสลับซ้ายขวาอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับเอาเป็นสติ๊กเกอร์มาใช้ครับและใครที่มีไอเดียดีๆนะครับสามารถจะใช้เจ้าตัวนี้ไปทำเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ได้นะซึ่งพี่เท็ดดี้ก็กำลังเตรียมจะทำตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ขายไปด้วยละครับผมลองเอาไปใช้ดูรับรองสนุกครับทำใช้ในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะให้เพื่อนๆช่วยกันซื้อส่วนเราก็คอยใช้เงินที่เพื่อนซื้อนั่นแหละครับ